ทุกคนเราได้ครัวซองเป็นมินิครัวซองนะคะ จาก After You มา นี่ วันนี้ก็จะมาลองทำ ปกติเราจะกินเป็นตัวนี้นะคะ butter ครัวซอง ก็คือเป็น butter เหมือนกัน แต่ว่าเป็นตัวมินิ เดี๋ยวลองมาทำเป็นวาฟเฟิลกันทุกคนครัวซองของแบรนด์ After You อ่ะคืออร่อยมากๆเลยนะคะ เป็นแบบ butter ครัวซองนะ ซึ่งใครที่แบบอยากลองซื้อมาทำนะคะ ก็คิดว่าหาซื้อง่ายด้วยนะคะ ตามสาขา After You ก็มี แล้วก็เขาจะมีเป็น market อะค่ะ ที่เป็นแบบเราสามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้นะคะ นี่น่ารักมากๆเลยทุกคน น้องแบบจิ๋วๆ สองอันแล้วกัน นี่นะคะ อันเล็กๆ น่ารักมากๆเลย นี่นะ เป็นกล่องสีเขียวนะคะ มินิบัตเตอร์ก็คือสีน่ากินมากเลยค่ะ อืม น่ารักมากๆเลยเราได้อะโวคาโดมานะคะ ก็คือทานได้แล้วค่ะ วิธีดูอะโวคาโดนะคะทุกคน คือถ้าเป็นสีแบบม่วงๆ เขียวเข้มม่วงๆแบบนี้ก็คือทานได้แล้วนะคะ วันนี้นะคะเราได้นี่ผลิตภัณฑ์มาใหม่นะคะ เป็น Supreme Garlic Truffle Dip นะคะ ของยี่ห้อนี้เลยค่ะ นี่นะคะ เราก็จะมาลองทานน้องกันนะคะ เหมือนว่าน้องอะค่ะ สามารถใส่ในตัว พาสต้าได้ แล้วก็ ทานกับแบบ เฟรนช์ฟรายหรือว่า วาฟเฟิลอย่างนี้ก็ได้นะคะ น่าทาน ก็เดี๋ยวเราจะลองทานกับวาฟเฟิลก่อน อันนี้นะคะเป็น ตัวยูสุโควิลจาก After You นะคะ น่ารักมากๆเลย แค่ขวดก็น่ารักแล้วอะ แพ้อะไรแบบนี้ทุกคนใครเป็นแบบเราบ้างอะ อืม อืม ทานแล้วนะคะ อืม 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 อร่อยมาก เติมนะ อืม ไม่คิดว่าจะหมดในรอบเดียว ดีมากๆเลย อืม น้ำผึ้งคือข้นมาก อืม อร่อยค่ะ คืออะโวคาโดเขาก็จะแบบหวานหมาหวานมันใช่ไหมน้ำผึ้งก็แบบหวานอ่ะ อืม อืม ทุกคนคะ เราได้พัสดุมาจากนี่ JW PEI นะคะ คือเอ่อแบรนด์เขาเป็นขายกระเป๋านะคะ ซึ่งเราดีใจมากๆเลยที่เราอ่ะได้รับอีเมลจากเขานะคะ ก็คือเขาว่าส่งกระเป๋ามาให้เรา นี่เป็นรุ่นนี้ Gabbi Bag นะคะ ivory นะคะ นี่แพ็กเกจคือน่ารักมาก แต่ด้วยเขาส่งมาจากต่างประเทศเนาะ ก็คิดว่ามันก็เลยบุบไปนิดนึงนะคะ อืม แล้วก็เป็นแบบถุงใส่น้องนะ แล้วก็น้อง น่ารักมากทุกคน ดูดิ อืม กลิ่นก็คือหอมมาก นี่นะคะ น่ารักสุดๆแล้ว ตัวอันนี้คือเป็นหนังนะ แต่เป็นเป็นแบบหนังหนังนิ่มๆอ่ะทุกคนดีมาก แล้วข้างในก็คือใส่ของได้นิดหน่อยนะคะ เป็นแบบ มือถือเครื่องสำอางอะไรอย่างนี้เนาะ ดีมากทุกคน น่ารักมากๆเลยค่ะ อันนี้ของเราเป็นสีแบบออกครีมครีมนะ น่ารักมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ นี่ หนังเขาก็จะเป็นแบบหนังนุ่มๆนะคะ แล้วเราคิดว่ามันเป็น everyday look ได้เลยอ่ะ เออเสน่ห์เขาอยู่ตรงเนี้ย ตัวแขวนเนี่ย เป็นแบบโยนโยนนิ่มๆนะคะ น่ารักมาก นี่ น่ารักมากๆเลยค่ะ อืม น้องลดราคาค่ะ แปดสิบเก้าบาท น่ารักอะ ส้อมเขาคือทรงน่ารักมากๆเลยอะ เนี่ย น่ารักมากเลยอะ สี่สิบเก้าบาท น่ารักมากเลยอะ โอ้ยเซ็ตแขวนน่ารักมากเลยอะ เนี่ย ชอบเซตนี้มากเลยอะ ไว้กับช้อน <laughs> ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้อร่อยมากๆเลยทุกคน ชึบ อุ้ย อืมหอมมากเลยอ่ะ นี่นะคะ อาหารวันนี้ค่ะ นี่น้ำซุปน่ากินมากเลยอ่ะ
ถ้าใส่หมูสับดีนะ
อืม อร่อยเลย อร่อยเลย ชิมชิมชิม นี่ อืม